วันนี้เราจะมาดูวิธีการ <coughs> ป้องกันมดนะครับเข้ามาใน notebook ซึ่ง notebook เนี่ยมันจะมีรู ที่สามารถทำให้มดเข้าไปในร่องรอยต่างๆได้นะครับ ทำให้ อุปกรณ์คอมพิวเตอร์เสียหายได้ครับไม่ว่าจะ เข้าไปอยู่ที่จอฮาร์ดดิสก์หรือว่าแรมแล้วก็จุดเชื่อมต่อต่างๆ รวมถึงทำให้ระบบไฟฟ้าช็อตได้นะครับ เพราะว่าบางทีก็เข้าไปตาม รูคีย์บอร์ดนะครับเข้ามันก็จะไต่เข้าไป บางคนกินขนมหวานใกล้ notebook ก็จะไต่เข้าไปข้างในได้นะครับ สำหรับวิธีการ เข้าคราบ เรามาดูรูกันนะเห็นไหมว่า ตัว notebook นี่รูจะเยอะ ดังนั้นเวลาเรา ใช้งาน notebook เนี้ยควรจะมีการป้องกัน สำหรับการป้องกันนะครับเริ่มแรกเลยครับก็ต้องมีนะครับ มีแก้วใบหนึ่ง เวลาใช้งาน notebook เพื่อป้องกันมดเข้ามาหา notebook นะครับ ก็วางไว้ใกล้ๆนะครับ เห็นครับว่าตำแหน่งวางอยู่ตรงนี้ หลังจากนั้นครับก็ ใช้น้ำแดงซึ่งมีน้ำตาลจำนวนหนึ่งเทให้เต็มแก้ว น้ำแดง กับ notebook อยู่ใกล้กัน เห็นไหมครับว่าถ้าคุณเป็นมดอ่ะคุณจะวิ่งเข้าหา notebook หรือว่าน้ำแดง ง่ายๆครับวิธีป้องกันมีแค่นี้ครับคือเอาแก้วน้ำหวานไปอยู่ใกล้ๆ notebook แล้วนึกว่าถ้าเราเป็นมดเราจะวิ่งหาอะไร ง่ายๆครับตอนนี้แค่นี้ครับ